จริงๆก่อนนั้นเนี่ยก็ดูผลิตภัณฑ์อื่นก็ลองกินมาหลายแบบแล้วที่เขาว่าลดอ่ะก็ยังเหมือนเดิม
ก็บอกว่ากินดีหรือเปล่า
ประมาณว่ากลัวตายมันก็คนอื่นทักผมไปแล้วถ้าเราจะลดเนี่ยอย่างน้อยก็คนในครอบครัวเห็นด้วยสุขภาพจิตก็จะดีอะไรเงี้ยให้เขารู้ช่วยกัน ชื่อเล่นชื่ออู๊ดครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ที่บ้านผมเองเลย ลูกสาวซื้อให้วันเกิด2 กันยา 62เนี่ยก็อายุ44แล้วปกติเราเป็นคนใส่เสื้อ XL ก็ไปลองเสื้อเบอร์ L ลูกสาวก็ยังบอกว่าหลวมพ่อเบอร์ M ไปเลยนี่เบอร์ M ครับแน่นอนนี่โอ้โหเอาแบบทักกวนๆหรือทักแบบ เฮ้ยป่วยเปล่าเพื่อนสนิทบอกว่าเฮ้ยอุ๊ดมึงไม่แอดป่ะเนี่ย <laughs> เรานึกว่าอารมณ์แต่เรารู้ตัวเราว่าเราทำอะไรอยู่เราไม่ย่อท้ออะไรคนที่พูดอย่างนั้นเขาไม่ได้มาอ้วนกับเรานี่ตอนที่อ้วนนะตรวจร่างกายประจำปีบริษัทหมอบอกความดันจะสูงนะก็เกินพิกัด120ไปแล้วทุกวันนี้ความดันก็ปกติแล้ว105 106อะไรเงี้ย <laughs> คนรอบตัวรู้ครับโอ้มันคือยาลดความอ้วนใช่ไหมเฮ้ยกินแล้วตายมั่งเราก็ตอบว่าเขาไม่ใช่ยาลดความอ้วนก็พยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ
อันนี้รอฝ่า อันนั้นอ้วนเกินก็บอกว่ากินดีหรือเปล่าตอนนี้กำลังดี
<laughs> เขามี อยากอยู่กับแม่นานๆคนอยู่เบื้องหลังที่เราจะลดความอ้วนและการกินผลิตภัณฑ์พี่สาวพ่อครอบครัวถ้าเราจะลดเนี่ยอย่างน้อยก็คนในครอบครัวเห็นด้วยสุขภาพจิตก็จะดีให้เขารู้ช่วยกันจริงๆก่อนนั้นเนี่ยก็ดูผลิตภัณฑ์อื่นก็ลองกินมาหลายแบบแล้วที่เขาว่าลดอ่ะก็ยังเหมือนเดิมเราก็มาเจอ Kiolite ทางเฟซตัดสินใจดูอยู่พักหนึ่งดูทุกคลิปเลยครับก่อนจะสั่งซื้อครั้งแรกคุยกับแอดมินทางไลน์นะสั่งมา7 มีนาแอดมินก็ให้คำแนะนำดีมากเลยปกติเราหนัก90เนี่ยเราสูง172เนี่ยที่ตั้งใจ75เนี่ยเราคิดผิดมันต้องเอา172ลบ100มันจะเหลือ72น้ำหนักเราต้องอยู่ที่72ประมาณนี้จะทรงตัวแล้วลงวันนั้นก็ไม่ดีตอนแรกยังไม่รู้ว่าน้ำหนักมันลงหรอกแต่ก็กินตามที่เขาแนะนำนะกินทุกวันแหละมันกินง่ายแคปซูลมาเริ่มรู้ตัวอีกทีก็นาฬิกาข้อมืออันเนี้ยมันหลวมมันโคกมันแกว่งเวลาเราขับรถเนี่ยก็เลยต้องไปเอามาข้อหนึ่งก็เริ่มรู้ตัวแล้วก็เริ่มชั่งน้ำหนักมาเรื่อยๆดูแล้วช่วงนั้นก็กิจกรรมการกินเยอะวันแม่วันอะไรก็โหลุยกินมันก็เลยลงน้อยหน่อยอะไรเงี้ยไม่ท้อเพราะว่ามันเห็นผลนะอย่างมื้อหนักๆเนี่ยตัว Kiolite เนี่ยช่วยได้มื้อพิเศษอะไรเงี้ยบางคนเราก็แนะนำให้เขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาก็ซื้อมาทานเขา happy <laughs> ตอบโจทย์ให้ผมเลยว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้มาเรื่องของรูปร่างชีวิตประจำวันเรื่องอะไรมันคุ้มกับไอ้แพ็คที่เราสั่งมาเนี่ยแต่ถ้าลูกค้าประจำเขาก็จะมีส่วนลดให้อะไรเงี้ยคุ้มค่าลองดู ถ้าใครยังลังเลเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ของ Kiolite เนี่ยไม่ต้องลังเลครับเริ่มเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ลังเลมาก่อนไปทางนู้นทางนี้มาไม่ถูกทางมาทาง Kiolite ครับถูกทางเลยฮะไม่ต้องลังเล